ไอ้ระยำกลับมาแล้ว
ใช่ นึกว่าเขาจะไปแล้วไปลับซะอีก
มันตั้ง7 ปีแล้วนะ
นี่ยังโกรธที่เกือบแพ้อยู่เหรอเนี่ยเหรอ
นั่นปากเหรอ
แค่พูดลอยๆ
หลายๆอย่างเปลี่ยนตั้งแต่เขาหายตัวไป
แน่นอนที่สุด
ฉันจะส่งสารไปให้รู้เลยว่าใครเป็นคนคุมแล้วตอนนี้
หวนบ้านเก่า กลับมาคราวนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดี เชิญทายทักกับสถานภาพใหม่ อรุณเบิกฟ้ามาแทนวันวานแล้วนี่ เพียงแค่เปิดทีวี
กล้องสปีดถ่ายทอดใน 3 2
ไฮไลท์ช่วงนี้เราจะพูดถึงผู้ที่ลาลับไปแต่เพิ่งพบเขาร่อนไปทั่วเมืองหลังหายหน้าไป7 ปีใครคิดถึงเขาไหมใครพูดถึงเขาไหมติดตามได้ในรายการคืนนี้เมื่อปีศาจวิทยุกลับคืนมาใหม่จะกลับมาทำไมมีความหมายใดกับครอบครัวคุณหรือง่ายๆคือผมมีข่าวดีเขาตกต่ำและคร่ำคร่านี่ไม่ได้จะก้าวร้าวเลยนะแต่พี่นี่มันขี้ขลาดนะเชื่อซีดีจริงแท้แย่งยอดวิวผมไม่ได้แน่ๆผมเป็นภาพแต่เขาเป็นเสียงคนอย่างเขาไม่ควรให้ค่าอย่าไปฟังใดๆที่เขากล่าวว่าขอให้เขาพักผ่อนให้สบายแต่ให้ดีช่วยไปให้ไกลๆวิทยุคอยสอนตัวเขาแต่วิดีโอเปิดตัวพวกเราทั้งตัวเขาและตัวสื่อนั้นทั้งเอาทั้งเชยแล้วนรกก็เริ่มจะดีไม่มีเขาใครแค่ละนี่
หวัดดีครับท่าน ดีใจที่ on air อีกครั้ง ครับผมรู้ว่านานแค่ไหนที่คนมีสไตล์ห่างหายไม่ได้ออกอากาศให้นรกรื่นเริง
เสียงมันโคตรจะเชย
พวกสนอง need wannabe ด้วยวิดีโอพอดแคสต์กากๆหรือ Vox มีปมอย่างแรงและหิวแสง
เดี๋ยวก่อน
เอาแต่ทำโน่นนี่ไปเรื่อย แล้วมัน work ปะล่ะ
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา
เปลี่ยนรูปแบบรายการทุกวันช่วยช่วย
เพื่ออนาคตก้าวใหม่ต่างกับเขาเมื่อวันที่เต่าตุย
และ Vox เขาดีดังปากจริงเหรอ หรือแค่ตอนแฟนดอมคอยเจอ เขาคงใจสนิททำแม้สิ้นไรพวกว
พอที
และเรื่องเด็ดดวงที่อยากจะเล่า Vox ชวนนี่ไปจอยทีมเขาฉันไม่รับกันเลยทำเขาเครื่องเรื่องของเรื่อง
หยุดเลย ไอ้แก่ปากตำแย่จะล่อแกให้จุก
โอ้ทีวีภาคกระตุก
ฉันจะฆ่าแก
ฉันเกรงว่าสัญญาณแกจะโดนตัดอ่ะ เริ่มต้นใหม่ กลับมาคราวนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดี จับตาไว้ เพราะฉันเนี่ยนะ จะเปลี่ยนสถานะของนายให้พ่ายแพ้พัง โอ้มันน่าหนุกจัง <laughs>
<laughs> โธ่